มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมาตอบไป
พัฒนาเด็กเล็กด้วย Preschool Printing Program ทำอย่างไร
การดูแลเลี้ยงดูบุตรหลานในช่วงวัยแห่งการเรียนรู้นั้น สามารถส่งผลต่อพัฒนาการต่างๆของเด็กในระยะยาว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญ และพัฒนาโครงการโดยครอบครัวมีส่วนร่วม ภายใต้ชื่อ Preschool Printing Program โดยจัดตั้งทีมสหสาขาวิชาชีพ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายคอยเป็นพี่เลี้ยง ให้คำแนะนำและจัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการให้แก่เด็กและผู้ปกครอง โดยจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกิจกรรมในทุกๆสัปดาห์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้ประโยชน์มากที่สุด
ที่จังหวัดเชียงราย นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้มีอุปการะคุณให้แก่โรงพยาบาล และมอบถุงของขวัญพระราชทาน เพื่อนำไปมอบแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของจังหวัดเชียงราย เป็นโรงพยาบาลขนาด เก้าสิบ เตียง และเป็นโรงพยาบาลหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ให้มีสุขภาพดีเสมอกัน ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ได้พัฒนาโรงพยาบาลด้านต่างๆ จนทำให้กิจการของโรงพยาบาลมีความเจริญก้าวหน้าเป็นสำคัญ ขณะนี้ได้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขทั้งยังพัฒนาสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ จนสามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับชุมชน ในละแวกใกล้เคียง ได้พึ่งพาอาศัยอย่างมีความสุข โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมกิจกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมพัฒนาชุมชน ณ ที่ชั่วแคมป์ บ้านหัวเวียง ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย และเยี่ยมชมนิทรรศการกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมทักษะสมองส่วนหน้า ในเด็กประถมวัย และกิจกรรม Free Run Sunday นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอนิทรรศการภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองเชียงของ และห้องสมุดประวัติศาสตร์เมืองเชียงของอีกด้วย